ถอยยาวครับ ถอยยาวเลยถอยยาวเลยถอยยาวเลยครับ ขออนุญาตครับเปิดทางครับเปิดทางครับ
ที่ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเหลือน่ะ
แห่งนี้เนี่ยสร้างในวัตถุประสงค์ในการ แสดงถึงศิลปะ ของเราในรัฐ และผู้ที่รับผิดชอบและออกแบบนะครับมัสยิดแห่งนี้ก็คือเซฟซอฟียุดดีนนะครับอาราบาสนะครับซึ่งเป็นคนออกแบบมัสยิดแห่งนี้ซึ่งมีรูปแบบสถาปัตย์เนี่ยนะครับ เป็นจารีตของอาหรับนะครับซึ่งสังเกตได้จากอาบิเรตนะครับที่ยืนของ อิหม่ามนะครับจะเป็นโค้งมนซึ่งมีความแตกต่างจากมัสยิดมาลายูในยุคอันนี้เป็นการ
ที่ที่บอกที่บอกที่เป็น
ใช่ใช่ครับอันนี้เชฟนี่เป็นจารีตของอาหรับเลยนะครับซึ่งต่างจากมาลายูในอดีตนี่จะเป็นเหลี่ยมๆนะครับ แล้วก็การปรับปรุงล่าสุดนี้ก็จะเป็นปรับปรุงในช่วงของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ
เรากำลัง เกี่ยวกับการปรับปรุงมัสยิดแล้วก็ปรับปรุงบริเวณ
ท่านท่านรอง
เรากำลัง ก็ได้ยื่นผมได้ยื่นเรียบร้อยแล้ว
ท่านรัฐมนตรีเข้ามาดีกว่า ท่านเลขาครับท่านเลขาครับมีมีเรื่องการยื่นเข้ามาเรื่องปรับปรุง เรื่องปรับปรุง
พอดีตัวตัวมัสยิดเนี่ยถ้าเราอยู่ด้านในเนี่ยเราไม่รู้ว่าเป็นลักษณะว่าเอียงถ้าเราไปอยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับแล้วก็จะดูตัวตัวหัวมุมด้านข้างของมัสยิดมัสยิดจะเอียงลงประมาณจะทรุดลงครับ
สุดตัวสุดตัวเลยสุดตัวเลย
ก็อยากจะเสนอแนะ หน่วยงานที่ รับผิดชอบก็มาดูแล พื้นที่ตรงนี้ ขอบคุณมากครับผม
พร้อมแล้วนะครับเอาเลยนะครับ
ที่ตอนนี้นัดขยับไม่ได้นะอยู่ท่ามกลางสื่อ
ครับวิดีโอครับวิดีโอ
ต้องตะโกนด้วย อย่ายื่นครับอย่ายื่นอย่ายื่น อย่าอย่ายื่นโทรศัพท์นะครับ ขอสดนะครับขอสดหน่อย
หนึ่งสองสาม เรียบร้อยนะคะ
ท่านนายกขออนุญาตฝั่งนี้นิดนึงครับด้านนี้นิดนึงครับ
ด้านไหนไม่ได้ครับ
พี่ถอยยาวเลยครับ พี่เปิดทางเข้าครับถอยถอยถอยเปิดทาง ได้ภาพนี้ ก้าวยาวเลยพี่ก้าวยาวเลยครับ จะได้ภาพหลังกว้าง พี่ย่อลงหน่อยพี่ พอเสร็จแล้วขยับเลยครับใครได้ภาพแล้วขยับเลยครับ
ถอยครับ
พี่ถอยยาว
ถอยถอยถอยครับถอย
เชิญครับเชิญครับ
ไม่เป็นไปตามแผนเลยครับ
แต่คนทำเนี่ยแต่ว่าคนทำเนี่ยมันเหลือคน สูงวัยแล้วแล้วก็
นิดนึงนะครับ คืออาคารตัวนี้เราได้รับมาจากจังหวัดซ่อมแซมอยู่เพื่อที่จะเอาสินค้าตรงนี้เข้าไปแสดงแล้วก็เพื่อให้เยาวชนได้เรียนรู้ต่อไปนะครับเราก็เลยอยากจะได้ ในส่วนที่ในการพัฒนา พัฒนา ต่างๆ อยากให้สนับสนุนตรงนี้
นะครับแล้วก็แล้วก็จริงๆแล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือเครื่องทองเหลือง ซึ่งปัตตานีเคยเคยมีชื่อเสียงแต่ว่าคนทำเนี่ย
ทองเหลืองอยู่ด้านหลังครับ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย อย่างเงี้ยได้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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยติดติดเลนส์กล้อง
นี่เป็นส่วนของขนมหวานของตำบลที่นี่เหมือนกันครับ จะเป็นของกลุ่ม แม่บ้านตำบลหนองลบ ชิมได้ค่ะชิมได้ครับ ขนมดอกไม้ เอาคนเดียวคนเดียว
อันนี้
นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แป้ง
แป้งแป้งข้าวเหนียว
อร่อยมาก
ส่วนใหญ่จะเป็นวัสดุในพื้นที่นะคะ ก็มะพร้าวในพื้นที่แป้งกับ
อันนี้
ข้าวสารข้าวสาร
สินค้าพวกนี้อนาคตจะอยู่ในอาคารโอท็อป
คนคน
จำหน่าย
คนกรุงเทพไม่ใช่
สารแล้วก็มาคั่วค่ะแล้วก็มาตำค่ะ
ข้างในเป็นอะไร
ไม่มีไส้ไม่มีไส้ไม่มีไส้ไม่มี
แล้วอันนี้อันนี้อันนี้เป็นอะไร
อันนี้มีขนมหวานค่ะ
ใช่แต่มันมันไม่เหมือน
ซื้อซื้อซื้อ
ใช่ตัวแป้งนิดนะ แต่แป้งดีมากนะแป้งเหนียวมาก อร่อยอ่ะ กินเลยดีกว่า
ชิมได้
อันนี้อร่อยนะ
จากโรงเรียนสตรีพัฒน์ค่ะวันนี้จะนำเสนอขนมโบราณค่ะสองชนิดโมฮูลูกับลาดูค่ะ
สมัยช้าๆนี่อันนี้คืออะไรนะ
โมฮูลูค่ะทำมาจาก น้ำตาลตะโนด ลองชิมได้นะคะ
คนเดียวคนเดียว ใครก็ได้คนเดียว
คนที่นี่จะนิยมทานกับกาแฟค่ะเพราะมันจะมีรสชาติหวานแล้วก็ตัดกับกาแฟค่ะ
นายกครับนายกตรงนี้นะครับ ว่าผู้ว่า ผู้ว่า
เป็นผลงานนักเรียนนะคะ
นายกสวมเลยครับ
ส่งออก
นายกลองสวมดูครับ นายกลองลองลอง
สวมได้ป่ะ
สวมได้ครับ
ลองสวมได้ไหมคะ
สวมได้ครับนายกลองสวมสวมเลยครับ โอ้
อ๋อเลยค่ะนายกคะ
อันนี้ใหญ่กว่านะ
ครับด้านหลังนี้นะครับ
ครับ
นี่อยู่ไหน
เดี๋ยวปวดหัว
เดี๋ยวขอทาง
ออกได้ พี่มือถือ พี่มือถือ
อันนี้ขออนุญาตให้ คุณมอบนะครับ ไม่เป็นไรครับมอบด้วยน้ำใจ
เป็นเป็นเด็กที่อยู่ในหมู่บ้านไกลมาก
สุไลมานพ่อโดนยิงจากเหตุการณ์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยแล้วก็ ท่านทวีก็ช่วยสุไลมานไปไปกามอก ไปอยู่อิตาลีใช่ได้มาศึกษาแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆในปัจจุบันครับก็คือตอนนี้เป็นฉายาศิลปินดับไฟใต้ด้วยไกลภูกันก็คือดับไฟที่อยู่ในใจ ของตัวเองครับ
ใจด้วยครับยินดีครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โทรศัพท์ผมนี่โทรศัพท์ผมนี่